โอเคครับอ่าตอนนี้เราก็
มาลุงลง
อ่านะ อ่ะยายวันเลี้ยงอยู่แล้วพี่น้องอืมเจ๊วันพาแซบพี่น้องนี่ ตัวจริงเสียงจริงผมอยู่กับยายวันพี่น้อง
เอาใส่กระเป๋าพี่ คุณค่ะ
นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันหน่อย สองพันห้าใช่ไหม
สามพันสามพันห้า
เครื่องสามพันป่ะ
อ๋ออันนี้สองพันห้า
เครื่องสองพันห้าเลย
จะจะเอาไปเทิร์นก็ไม่ไม่สงสารเพราะว่าคันแรกของ
เราก็จะเปลี่ยนสายพานพอไปได้ก่อนพี่น้องพอสายพานมันขาดหมด
บ้าน
ท่านผู้ชมเอ้ยดูเอาทะเบียนรถก็แล้วกันเนาะ ว่าทะเบียนอะไรก็แล้วแต่เนาะเดี๋ยวเราก็เปลี่ยน ทะเบียนหกเจ็ดหนึ่งเก้าท่านผู้ชม รถยายวันพาแซบ ถ้าไม่ได้ไลฟ์สดนะเขาทำคลิป ทำคลิปเฉย
ไม่ได้ค่ะ
จอดอยู่ที่วงเวียน ปิ่นเจริญหนึ่ง
มันคือข้างในกับคือ
เกิดเรื่องใหญ่รถเสียตั้งแต่หกโมงเย็นนู่นน่ะ ทุ่มหนึ่งมั้งเสียเนาะ
ข้างใน
ยายวันโทรไปว่าเกิดเรื่องใหญ่อีกแล้วว่างั้นโอ้เรื่องอะไรเนาะวะ รถเสียทำไงวะเอ้า เสียก็ซ่อมอยู่เว้ย เออ โอเคครับ นี่ช่างกำลังหมุน
ทำไมไม่ทำแนวตั้งอ่ะแนวตั้งมันจะดีกว่านะ
โอ้โหสุดยอดมากเลย ผมชอบทำแน่นอน
ชอบทำแนวนอน
ดูน้ำมันเครื่องออก หมดพี่น้อง
ที่ตั้งตรงนี้เนอะ
โอ้โห แบตอ่อนด้วยพี่น้องพอสายพานมัน <coughs> มันชาร์จไม่ได้ไง มันก็ลื่นไปอย่างเดียวเลยมันก็ไม่ชาร์จแล้ว โถ่เอ้ยขับรถ ยังใครจะกิน ใครจะกินเร็วขนาดนั้น กำลังจะนั่งรอช่างกลัวจะกินข้าวก็กลัวกระเทิน กำลังกินก็ช่างมาทำไงอ่ะ อันนี้เปลี่ยนสองตัวเลยบอก
ครับเดี๋ยวเปลี่ยนใส่ไปก่อนตัวนึง
อืม อืม สายผ้า ช่างนะช่างนะ อย่าหาว่าดารามาซ่อมรถไม่ใช่ ช่างจะบ้าเปล่าเออ งานงานฝีมือ อยู่ตลาดสี่มุมเมืองเด้อพี่น้องช่างพง พัดพง ยานยนต์พี่น้องพัดพงยานยนต์ฝากเพื่อนๆอ่ามีรถเก่ารถใหม่อย่าทิ้งพี่น้องรถใหม่อย่าทิ้งรถเก่าก็อย่าทิ้งนะเอาไปซ่อมได้นะครับผม ไม่ซ่อมแต่รถไฟฟ้าแหละ ไม่เอานะ โอ้ยอดมากเลยพี่น้องเดี๋ยวแกก็จะพ่วง นะครับผม เออดูวิธีการพ่วงของเขาว่าเป็นยังไงเนาะ จะทำให้รถนี่คันนี้ติดไปได้พี่น้อง น้ำมันเครื่องออก โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อขับรถ แกก็ขับอย่างเดียวเนาะ ขอให้สตาร์ทติดกูไปเลยแหละหัว อืมดู โอ้โห
อะไรอ่ะ
สร้อยคอมือ <laughs> โอ้โห
สร้อยข้อมือ มันออกขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้ยมันไปตีหม้อน้ำแตกก็บุญแล้วเนี่ยพูดถึงอ่ะ
นะ
เออ
ไม่ได้แล้วเหรอ
โอ้โหถึงว่าไฟแกโชว์เต็มไปหมด อันนี้ก็แตกแล้วน่ะอ่าดูเจ้าของดูด้วยมันฝานะมันแตก
ขาเจ็บ
อืมอืมให้ฝาครอบ ไม่ต้องใส่ก็ได้ จริงข้ายังเอาออกเลย ไม่ต้องใส่ร้อน มันอบ อันนี้มันระบาย ข้าแกะออกนานแล้วยังไม่เอี่ยมเลย
ใคร
ฝาครอบข้าน่ะ
ซื้อใหม่อ่ะ
ฮะ ไม่ต้องซื้อมันยังไม่เอี่ยมแกะออกเวลาลมมันเข้ามามันจะยิงอบ
ปาลองสตาร์ทรถครับ
เอาสตาร์ทรถป๋า
โอเค
ไป
แกซื้อนี่ เดี๋ยวดู
นี่นี่ยาวๆเลยเหรอ
นะคลิป
เอายาวๆยาวอืม แค่นี้เอง อืม
อันนี้ติดแล้วพี่น้อง
แค่นี้แหละ
ติดแล้ว หม้อแปลง ซื้อมาตัวเท่าไหร่
ไม่แน่ใจครับลูกพี่ซื้อมา
เหรอโอ้ซื้อหม้อแปลง นะครับ เนี่ยไหนตัวหม้อแปลงมาเนี่ย
ไม่ไหน
นี่เหรอ
ครับ
โอ้ตัวแค่นี้พี่น้องสตาร์ทรถได้ท่านผู้ชม นี่ power ตัวนี้สามารถสตาร์ทรถได้ โอเค ติดแล้วตอนนี้ โอเค ตอนนี้รถก็ติดแล้วพี่น้อง รถติดแล้วรถติดแล้ว
ศูนย์แปดเก้าแปดเก้าเก้าสองสามเก้า เบอร์โทร
ไลน์แกไอดีก็เบอร์นี้นะ
มันก็ชื่อพ่อ
เดี๋ยวเราก็ต้องกลับรถให้ช่างเขาเอาไป ไปที่ตลาดที่เมืองพี่น้อง โอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะ บ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ